นะยังถ้ายังทำผิดไม่ยอมรับผิดไม่สำนึกต่อสู้คดีศาลก็ลงโทษสถานหนัก นะครับอย่างผมเองเนี่ยก็มีบางคนก็มาหมิ่นประมาทผมนะชัดเจนข้อความยังสู้คดีอยู่นะแบบนี้ศาลท่านจะไม่ลดโทษให้เลย นะ นะครับ เนี่ยผมฟ้องไปเนี่ยตอนนี้สี่คดี สี่ห้าคดีเนี่ย นะคดีมีมูลเนี่ยนะครับ นะข้อความชัดเจนหมิ่นประมาทผมยังสู้คดีอยู่นะครับอย่างเงี้ยศาลท่านจะไม่ลดโทษนะครับลงโทษสถานหนัก นะครับสถานหนัก นะคือ หมิ่นประมาทคนอื่นหลักฐานชัดยังสู้คดีครับ แล้วยังมีการขู่จะฟ้องกลับไปอีกโอ้โหนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปกลั่นแกล้งฟ้องคนอื่นว่าเขาหมิ่นประมาททั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจนะครับมันไม่มีข้อความไหนหมิ่นประมาทเลย แล้วเสร็จแล้วศาลยกฟ้อง แล้วยังมีการขู่จะไปฟ้องกลับเราไปเที่ยวไล่ฟ้องคนอื่นยกฟ้องหมดแบบนี้ก็เหมือนกันระวังจะติดคุกติดตารางเป็นห่วง นะ นะครับ อย่าไปเที่ยวกลั่นแกล้งฟ้องร้องคนอื่นเขาหมิ่นประมาทอะไรอะไรต่างๆมันไม่ใช่นะครับอย่าเที่ยวไปกลั่นแกล้งฟ้องร้องเขา บางคนก็เอาอ่าอ่าฟ้องหมิ่นประมาทก็แพ้เอาเปลี่ยนใหม่เป็นฟ้องเป็นคดีแพ่ง อ่ะเพราะว่าอะไรเหตุที่ฟ้องคดีแพ่งเพราะกลัวจะโดนฟ้องเท็จ แต่การการฟ้องคดีแพ่งว่าคนอื่นเขาหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทละเมิด โดยที่เขาไม่ได้กระทำความผิดก็เดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับครับ การใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต้องกระทำการโดยสุจริตการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กฎหมายแพ่งเขียนไม่ชัด คุณรู้อยู่แล้วเขาไม่ได้หมิ่นประมาท คุณไปฟ้องว่า อ่านายหนุ่มกรรชัยนายเดชา นายเคนโดร่วมกันหมิ่นประมาทใส่ความ ตัวเองทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่านายหนุ่มกรรชัยนายเดชาและนายเคนโดไม่ได้ร่วมมือกัน ใส่ความคุณ คุณไม่มีพยานหลักฐานเลยเลย เนี่ยเดี๋ยวคุณก็โดนฟ้องกลับพร้อมกับทนายความของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนประเภทนี้แหละครับระวังนะครับ หนึ่งไปด่าชาวบ้านเขาไปหมิ่นประมาทเขา ไปหมิ่นประมาทในหลิวไปหมิ่นประมาทในกรรชัยหมิ่นประมาทในเดชา แล้วโดนฟ้องหลายคดีคดีมีมูลแล้วแทนที่จะสำนึกรับสารภาพขอโทษเขาเยียวยาเข้าไป นะกรรชัยเอาไปยี่สิบล้านเดชาสิบล้านในหลิวห้าล้านสมมุตินะเยียวยาขอโทษ นะกราบตีนเข้าไปจบเลิกไอ้นี่ไม่นะไม่ขอโทษไม่เยียวยาครับฟ้องกลับเขาทั้งๆที่เราไปหมิ่นประมาทเขา นะครับแล้วก็ไปฟ้องฟ้องฟ้องเขาเนี่ย ฟ้องอาญาเนี่ยผมเนี่ยมีคนเนี่ยมาฟ้องผมอาญาฟ้องเสร็จศาลก็ยกฟ้องศาลบอกคดีไม่มีมูลเอาเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงมาฟ้องเดี๋ยวผมก็ฟ้องกลับอีก ก็จะโดนทั้งฟ้องเท็จเบิกความเท็จมันคุ้มที่ไหนล่ะครับ คนเราเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องสำนึก ถ้าเราไปกลั่นแกล้งฟ้องเขาศาลฟ้องไปแล้วเขาบอกไม่มีมูลความจริงเลยยกฟ้อง มันก็ต้องโดนฟ้องกลับทั้งฟ้องเท็จแล้วก็เบิกความเท็จ ทนงทนายก็จะโดนเข้าไปด้วย เพราะคดีหมิ่นประมาทมันเห็นข้อความเห็นอะไรมันก็จะรู้อยู่แล้วมีมูลไม่มีมูล ไปบิดเบือนไปกลั่นแกล้งเขาเดี๋ยวก็โดนคดีครับ นะพอฟ้องอาญาอ่าฟ้องอาญาผม ว่าหมิ่นประมาทก็แพ้ไปแล้วไม่มีมูลเปลี่ยนใหม่ไปฟ้องแพ่ง ฟ้องหนุ่มกรรชัยฟ้องทนายเดชาฟ้องเคนโดสามคนร่วมกัน นะกลั่นแกล้งทำลายชื่อเสียงทั้งที่รู้อยู่แล้วไม่เป็นความจริงเพราะเคยฟ้องแพ่งเคนโดฟ้องอาญาเคนโดไปแล้วศาลก็ยกฟ้อง เดี๋ยวเคนโดก็ฟ้องกลับอีก แล้วไปฟ้องแพ่งหาว่าเดชากรรชัยเคนโดร่วมกันทำลายชื่อเสียงเดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับ ไม่ว่าฟ้องแพ่งฟ้องอาญาถ้าไม่สุจริตกลั่นแกล้งรู้อยู่แล้วไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย ก็เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตก็โดนอีกครับ นะไม่สำนึกยังฟ้องกลับให้ดูคดีป้าคนหนึ่งที่ไปอ่าเอะอะโวยวายลุงตู่ไปที่ราชบุรีจำได้ไหม เข้าไปในเขตหวงห้ามตอนนายกประยุทธ์ไปอ่ะแล้วก็ห้ามแล้วไม่ยอมไม่ยอมหยุดยังเอะอะโวยวายต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเอาล่มกลางจำได้ไหมอันนั้นอ่ะ ไม่รับสารภาพไม่สำนึกเนี่ยศาลจำคุก แจ้งความกลับเจ้าหน้าที่โอ้โห ไม่สำนึกไม่พอไม่เยียวยาเสร็จแจ้งความจับเจ้าหน้าที่สุดท้ายคุกครับ อีกรายไปเตะไปต่อยปากศรีสุวรรณต่อหน้านักข่าวอุกอาจ โทษเล็กน้อยยังสู้ไม่สำนึกจำคุกเหมือนกันจำคุกหรือกักขังอะไรประมาณนี้ คือไม่รอการลงโทษอ่ะคือต้องได้รับการจองจำ ทั้งคุกและกักขังเตะศรีสุวรรณต่อหน้าผู้สื่อข่าวอะไรเงี้ยหน้ากองปราบไม่หวั่นไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านเมืองอย่างเงี้ย ศาลมองว่าอะไรถึงแม้ทำผิดครั้งแรกเรื่องเล็กน้อยก็จำคุกเพราะพฤติกรรมไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองครับ นะก็ต้องโดนจำคุกหรือไม่ก็โดนกักขังโดยไม่รอการลงโทษอันนี้ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าอย่าห้าวนะ อย่าห้าว นะและทำผิดต้องสำนึกเยียวยาขอโทษเขาไม่ใช่ไปฟ้องกลับเขา ไปฟ้องเขากลั่นแกล้งศาลยกฟ้องเสร็จอ่ะฟ้องอาญาไม่ได้ไปฟ้องแพ่งระวังจะติดคุกติดตารางหัวโต นะฝากไว้เป็นข้อคิด นี่ตรงไปตรงมานะ นะครับ นะจุกรูนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับอืม เจอนะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่เถื่อนนะยังเยอะอยู่นะครับในประเทศ กรมศุลกากรปล่อยเข้าประเทศได้อย่างไรตำรวจทางหลวงตำรวจทั่วๆไปปล่อยให้ผ่านด่านได้อย่างไรกรมปศุสัตว์ ปล่อยได้อย่างไรนี่ประชาชนถามนะครับ อ่านะนะครับอืม ตำรวจแถวภาคตะวันออกตะวันออกไถเงินพม่าอีกแล้วครับอาจารย์อ่าจังหวัดไหนมีหลักฐานส่งมาเลยครับมีคลิปมีอะไรส่งมานะ เดี๋ยวผมจัดการให้ออกจากราชการ นะครับอืม นะมีอะไรก็ชอบฟังอาจารย์ครับได้ความรู้ อืม นะนะครับนะก็เนี่ยก็ใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาศัพท์มาปรึกษาหารือได้เข้ากรุงเทพได้นั่งรถเมล์นั่งรถทัวร์นั่งรถไฟฟ้าอะไรเข้ามาได้นะ เออนะครับ นะนะครับ คนลาวซื้อบ้านในประเทศไทยได้ไหมไม่ได้ครับ นะครับไม่ได้นะ นะครับไปซื้อคอนโดนะครับซื้อคอนโดได้นะครับคนลาวไปซื้อคอนโดนะ นะอืม <coughs> อย่าห้าวแบบลูกเขยชาดาใช่ไหมครับก็นั่นนะอย่าห้าว นะใครถ้าโดนเจ้าหน้าที่ไม่ว่าตำรวจข้าราชการนักการเมืองรีดไถนะวางแผนครับไปแจ้งตำรวจแล้วล่อซื้อครับ ถ้าไม่รู้จะทำไงก็ติดต่อมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมพาไปหาตำรวจแล้วช่วยกันล่อซื้อแล้วจับ นะทั้งตำรวจทั้ง อะไรนักการเมืองเดี๋ยวนี้มีพวกทุจริตตบทรัพย์เยอะแยะมากมายครับ อืมนะครับ อืม แชร์ไปถึงนายกเศรษฐาแล้วครับแชร์ไปถึงชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจแล้วครับอืมนะครับก็สบายๆนะครับ รายการนี้ก็ให้ความรู้กันเต็มเหนียวเต็มที่อ่ะ อืม นะการยึดรถ คดีเช่าซื้อการฟ้องผู้ค้ำประกันเงินกู้ต่างๆเยอะแยะมากมายอย่าไปออกรถแทนอย่าไป อย่าไปให้ใครกู้อย่าค้ำประกัน อย่าเชื่อคนง่าย นะอย่าคุยกับคนที่เราไม่รู้จักอย่ากดนั่นกดนี่มีลิงก์อะไรก็อย่ากดเดี๋ยวนี้โจรแม่งเต็มบ้านเต็มเมือง ทำอะไรปรึกษาหารือจะซื้อบ้านซื้อที่ดินก็ปรึกษาทนายจ่ายค่าทนายหลักพันหลักหมื่นเท่านั้น นะจะทำธุรกิจจะร่วมลงทุนอะไรก็ไปจ้างทนาย จ้างใครก็ได้ที่ใกล้บ้านทำสัญญงสัญญาจะได้ไม่ถูกหลอกถูกโกงซื้อที่ดินก็ต้องระวังเดี๋ยวจะกลายเป็นผิดปลงผิดแปลง นะเออนะ ไปชี้ริมถนนแต่ทำไปทำมากลายเป็นที่ตาบอดเนี่ยผมก็ทำคดีอยู่เนี่ยครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยเดี๋ยวนี้โจรผู้ร้ายมันเยอะมิจฉาชีพมาก มีอะไรไปจ้างทนายครับยอมเสียค่าทนายหลักพันหลักหมื่นจะทำลงทุนจะหุ้นส่วนแม้กระทั่งจะมีผัวมีเมียไม่จดทะเบียนสมรสนะผัวเมียอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ต้องทำบันทึกไว้ทรัพย์สินอันไหนเป็นของใครอะไรหนี้สินเป็นของใคร อะไรต่างๆมันชัดเจนถึงเวลาไม่ต้องพิสูจน์ครับง่าย นะทนายความเยอะแยะเจ็ดแปดหมื่นคนไปจ้างแล้วใกล้ๆบ้านท่านเต็มไปหมด นะทนายความเยอะแยะ ก่อนจะทำสัญญากู้ก็ต้องมีสัญญาจะยืมเงินก็ต้องมีสัญญาจดจำนองสัญญาเช่าสัญญาซื้อขายร่วมลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงจ้างทนายเขียนสัญญา นะครับ จ้างเขาร่างสัญญา เสียเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรต่างๆนะเราป้องกันไม่ให้ถูกโกง นะครับ อย่าหลงเชื่อคนง่ายครับซื้อที่ซื้อทางก็ต้องระวัง เออนะ อืม อาจารย์ต้องระวังนะครับวิจารณ์พวกมาเฟียแรงๆไม่เป็นไรแล้วครับอย่างมากก็ตายห่าก็จบไปแค่นั้นเองนะครับขอบพระคุณมากที่เป็นห่วงนะครับ นะนะครับผมอายุหกสิบแล้วไม่มีอนาคตนะ นะไม่มีอนาคตผมจบแล้วเพราะว่าผมอายุหกสิบแล้วผมไม่ได้หวัง อ่าเป็นอะไรแล้ว อ่าพอแล้วครับผมพอแล้วนะ อืมไม่ต้องมาห่วงผมใครจะไปร้องเรียนร้องอะไรตามสบายเลย เพราะว่าผมหกสิบแล้วก็คือคนที่เกษียณอายุแล้ว ไม่สนใจหาอะไรแล้วจบแล้ว วันๆคิดว่าอะไรถ้าพูดแล้วประชาชนได้ประโยชน์นะตัวเองตายหาไปก็เท่านั้นก็ถือว่าเป็นปุ๋ย ดีกว่าเป็นยาฆ่าหญ้า ไปที่ไหนแม่งก็ทำความชิบหายคนอื่นเขาเราเป็นปุ๋ยไปเราพูดทุกครั้งเนี่ยกระตุ้นเตือนให้คนตาสว่างให้คนเห็น ผมไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรพรรคเพื่อไทยอะไรต่างๆนะผมชอบนโยบายดีนะแต่จะต้องไม่เห็นแก่ตัว คุณอยากจะหาเสียงคุณก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถผลงานในการหาเสียงไม่ใช่ไปกู้เงินมาแล้วเอามาแจกประชาชนอันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเจริญมันทำ